สวัสดีค่ะ พบกับวรัณยา channel ทำง่ายอร่อยด้วย วันนี้เราจะมาทำน้ำผึ้งมะนาวโซดานะคะ จะมีน้ำผึ้งนะคะ มีมะนาว มีโซดา แล้วก็น้ำแข็งนะคะ ก็เกลือป่นนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาใส่น้ำผึ้งนะคะ หวานมากหวานน้อยเราปรับกันได้นะคะ อันนี้เราจะใช้ 30 ml นะคะ น้ำมะนาวค่ะ 30 ค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ ใส่เกลือนิดนึงค่ะ กลมกล่อมค่ะ เราต้องผสมกันก่อนนะคะ เพราะว่าน้ำผึ้งมันค่อนข้างเหนียวนะคะ ละลายให้เข้ากันก่อนนะคะ ค่ะ ค่ะ อันนี้เราคนให้เข้ากันดีนะคะ ละลายแล้วนะคะ ความซ่าออกแล้วค่ะ เราใส่น้ำแข็งนะคะ ใส่น้ำแข็งลงค่ะ ใส่โซดา ค่ะ มะนาวน้ำผึ้งโซดาเราเสร็จแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามวรัณยา channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมดูกันนะคะ ง่ายๆ มีประโยชน์ดีต่อสุขภาพค่ะ น้ำผึ้งธรรมชาตินะคะ ชิมดูเลยค่ะ ชื่นใจค่ะ